เช่นว่า ถ้าเรารักชาติเกินไป ก็จะกลายเป็นคลั่งชาติ การคลั่งชาติก็มีส่วนดีนะ แต่ รักชาติ ด้วยการมีสติจะดีกว่า ถ้าเราเปรียบนักมวย เวลาชกมวยมันจะมีทั้งบู๊ทั้งบุญ ถ้าเราใช้แต่แรงอย่างเดียว มันก็ไม่อาจชนะได้ บางครั้งต้องใช้สติ มันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมถึงอยากบอกว่า ประเทศ ปะทะกันเป็นเรื่องของความมั่นคง แต่เราเป็นพลเรือน เดี๋ยวนี้ทะเลาะกันถึงขั้นพลเรือนทะเลาะกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางครั้งเราขาดสติ ขาดการไตร่ตรอง ขาดการคิดรอบด้าน ประเทศชาติใครก็รัก โดย จริงๆแล้วไม่ว่าประเทศไหนก็รักชาติเหมือนกันหมด เหมือนเราไปหากินอยู่ประเทศอื่น หากินได้ร้อยล้าน เวลาเราเข้าบนบาน กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวัดวา เราก็บอกว่าเกิดชาติหน้า ขอเกิดเป็นคนไทย หรือคน